เดี๋ยววันนี้นะคะจ๋าจะพาทุกคนมาดูการเก็บตัวอย่างของเจ้าตัวเซรั่มรกม้าตัวนี้ค่ะ เป็นตัว best seller ขายดีที่สุดของแบรนด์ ห้องนี้คือห้อง QA ค่ะ เป็นห้องการเก็บตัวอย่างของตัวผลิตภัณฑ์สินค้าอีฟทุกตัวเลยนะคะ ที่เราผลิตทุกๆล็อตนั่นเอง อันนี้คือพี่แจงค่ะสุดสวยของเรานั่นเองนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ห้อง QA นะคะในการตรวจสอบล็อตการผลิตทุกล็อตเลยนะคะ การเก็บตัวอย่างพี่แจงช่วยอธิบายเลยค่ะว่าการเก็บตัวอย่างของเราเนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้าง แล้วเก็บเพื่ออะไรคะ
อันนี้จะมีการเก็บตัวอย่างของล็อตแต่ละล็อตนะคะ แล้วก็จะมีการเก็บตัวอย่างของกระบวนการผลิตค่ะ เก็บต้นกลางปลายเพื่อที่เผื่อมีปัญหาในแต่ละขั้นตอน
ค่ะ
เราจะได้สอบกลับได้
งั้นเดี๋ยวจ๋าจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะคะ เราจะมีการเก็บตัวอย่างในการผลิต3ขั้นตอน ต้น กลาง ปลาย ในส่วนของต้นเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการผลิตที่เราเรียกว่าเนี่ยขั้นตอน 1 2 3 4 พอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างของต้นไว้ ขั้นตอนต่อไปก็กลาง เราก็จะมีการเก็บตัวอย่างของกลางไว้ ปลายเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างของปลายไว้ พอเราผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างเป็น standard ไว้ สมมุติว่าเซรั่มรกม้าตัวนี้เป็นล็อตผลิตของ A ละกัน ลูกค้ามีการแจ้งมาว่าตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยมันมีสีที่ไม่ได้เหมือนเดิมอะค่ะ ช่วยรบกวนเช็คหน่อยได้ไหม เราก็จะรีบส่งมาที่ห้อง QA นี้ทันทีเลยเพื่อที่จะทำการเช็คว่าตัวล็อต A ที่เราเก็บไว้กับล็อต A ที่มือลูกค้าเนี่ยมีสีที่แตกต่างกันไหม สมมุติว่าตัวนี้มีสีที่เปลี่ยน แต่ตัวล็อตการเก็บตัวอย่างของเราไม่มีสีเปลี่ยน แสดงว่ามันเป็นเพราะปัจจัยอื่นมาเลยทำให้ตัวเซรั่มรกม้าขวดนี้มีสีที่เปลี่ยนไป หรือตัวนี้มีสีที่เปลี่ยน แล้วเรามาเช็คตัวอย่างว่ามีสีที่เปลี่ยนจริงๆนะ เราก็จะสามารถเช็คย้อนได้ว่ามันมีขั้นตอนไหนที่เปลี่ยนไป มีการผิดพลาดที่ขั้นตอนไหนนั่นเอง ห้อง QA ห้องนี้ก็เลยเป็นเหมือนเช็คย้อนหลังได้ว่าขั้นตอนไหนที่มันมีปัญหา เราจะได้กลับไปแก้ปัญหาได้ตรงจุดนี่แหละค่ะ คือข้อดีของการมีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐาน GMP นะคะ เราจะมีมาตรการมาตรฐานในการผลิต ไม่ใช่ว่าผิดพลาดแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยไปนะคะ ถ้าผิดพลาดแล้วเราก็จะสอบกลับแล้วก็มาเช็คมาแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะ เพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพสูงสุดสู่มือลูกค้านั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหากระฝ้าจุดด่างดำรอยสิวหรือว่าหน้าหมองคล้ำตัวนี้จ๋าบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ไม่มีสารอันตรายแน่นอนค่ะกล้าพูดขนาดนี้เพราะว่าเรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองที่นี่นี่แหละผลิตเองใช้เองแล้วก็ขายเอง